สวัสดีค่ะคุณขวัญ
สวัสดีครับ
คุณขวัญสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณขวัญคะไม่ทราบว่าชมรายการนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็เอ่อหลายเดือนแล้วอะค่ะ
อ๋อหลายเดือนแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ต้องถามนิดนึงคุณขวัญอยู่แถวไหนอะคะอยู่ที่จังหวัดไหนยังไงอะคะ
อ๋ออยู่แถวมีนบุรีอะค่ะ
อ๋ออยู่แถวมีนบุรีอ่ะงั้นต้องถามคุณขวัญกันนิดนึง
ค่ะ
ครับ
นะคะคุณขวัญขาไม่ทราบว่าที่บอกว่าชมรายการมานานเนี่ยตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์บาร์โคนี่ไปหรือยังเอ่ย
อ๋อตอนนี้ก็คือได้ใช้ตัวที่เป็นมาแก้แพ้ค่ะ
อ๋ออ้าว
เพราะว่าเห็นดูรายการเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เลยลองสั่งมาใช้ดูอะค่ะ
อืม
อ๋อค่ะงั้นต้องตัวมาร์คแก้แพ้คือตัวตัวตัวใหม่นี้เหรอคะ
ตัวใหม่อะค่ะที่เห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ
สีชมพูใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะค่ะคุณขวัญค่ะงั้นถามนิดนึงค่ะว่าเอ่อคุณขวัญใช้ตัวครีมแก้แพ้แล้วก็ตัวมาสก์ด้วยหรือว่าใช้มาสก์อย่างเดียวคะ
อ๋อครับ
อ๋อใช้สองอย่างอะค่ะก็มีครีมแล้วก็ตัวมาร์กอะค่ะ
อ๋อ
อืม
งั้นต้องถามย้อนกันนิดนึง
ครับ
ว่าแปลว่าที่คุณขวัญเลือกสองตัวนี้เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้แพ้อยู่เหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าปกติอะจะแบบแพ้ง่ายอะค่ะปกติก็คือใช้ใช้ของที่อื่นแล้วมันก็แบบเป็นผดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ อืมก็คือเป็นผดที่หน้า
แล้วพอดีอาทิตย์ที่แล้วก็เห็นใช่แล้วพออาทิตย์ที่แล้วพอเห็นดูรายการว่าเออมีตัวแก้แพ้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลองสั่งมาใช้ดู
อ๋อแล้วแล้วพอเราเอาไปใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ครั้งแรกที่ใช้ก็ก็ยุบเลยอะค่ะ
อ๋อคือใช้คู่กันเลยหรือเปล่าคะคุณขวัญคะ
ที่ที่เป็นผื่น ใช้คู่อะค่ะ
อืมล้างหน้าเสร็จปุ๊บ
ก็คือใช้คู่กันเลย
ค่ะล้างหน้าเสร็จปุ๊บแล้วก็มาสก์เหรอคะ
ใช่ค่ะล้างเสร็จปั๊บก็มาร์กตอนตอนกลางคืนนะคะ
อ๋อตอนกลางคืนแล้วความรู้สึกเป็นยังไงคะพอมาสก์แตะหน้านี่เย็นไหมคะ
ค่ะ ก็จะเย็นเย็นหอมหอมอะค่ะ
หอมหอมเออ
อืม
หอมหอม
เหมือนกลิ่นเหมือนกลิ่นดอกไม้ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนจะแบบว่าดอกไม้ดอกไม้
แล้วแล้วเป็นยังไงคะพอเช็ดออกแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้ผดที่ว่ามันเป็นผื่นๆแล้วเป็นผดเต็มหน้าเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ามันก็ยุบลงอะค่ะจากที่แบบว่ามันเห่อะเยอะๆหลายๆเม็ดมันก็แบบยุบลงอาจจะมีเหลือบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็
อ๋อ อืม อืมก็คือยังไม่หมดแต่ว่ายุบลงเห็นเห็นเลยว่ายุบลงใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นคุณขวัญก็คือทาครีมเกี่ยวกับตัวแก้แพ้ทั่วหน้า
ค่ะทาทั่วหน้าค่ะ
ทาทั่วหน้าแล้วอันนี้คือในระหว่างเราใช้สองตัวนี้เนี่ยเราใช้ตัวอื่นผสมไหมคะหรือว่ายังไม่ใช้
อ๋อก็ยังไม่ใช้เพราะว่าปกติใช้ของที่อื่นอยู่อะค่ะก็เลยหยุดไปเลยอะค่ะ
อ๋อหยุดไปเลยให้ให้แบบว่าแก้แพ้ก่อน
อืม ครับ
ใช่
อ่าอ่าทีนี้พอเราทาเสร็จปุ๊บตื่นเช้าขึ้นมาเป็นยังไงคะ
<laughs> ก็รู้สึกว่ามันยุบเกือบหมดเลยอะค่ะ
อ๋อยุบเกือบหมด
อืม
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บวันที่สองคุณขวัญก็ใช้อีกไหมคะ
ก็คือไอ้ตัวครีมแก้แพ้ก็คือทาทุกวันนะคะแต่ว่าตัวมานี่ก็คือจะสามวันแล้วก็มาครั้งหนึ่งอะค่ะ
อ๋อกี่วันนะคะตั้งแต่เราใช้ไอ้ตัวมาสก์แล้วก็ครีมแก้แพ้เนี่ยทำให้มันหายหมดเลย หายหมดหรือยังคะต้องถามก่อน
ก็จริงๆ เอ่ออันนี้หมดแล้วอะค่ะไม่ไม่มีเหลือเลย
อ๋อ ใช้เวลากี่วันคะคุณขวัญขา
จริงๆก็วันเดียวก็รู้สึกแล้วนะคะ
อ๋อ
ว่าแบบมันยุบไปเพียงแต่ว่ามันอาจจะเหลือแค่เม็ดนึงหรือแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอถ้าหายจริงๆแล้วก็ประมาณสองวัน
อืม อ๋อสองวันนี่คือหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคือใช้ของยี่ห้อบาร์โคนี่เนี่ยมีตัวไหนเพิ่มเติมบ้างคะ
ก็มีล้างหน้าค่ะ
อ๋อมีเจลล้างหน้านี่แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ค่ะ แล้วก็เซรั่ม
ครับ
อ๋อแล้วก็มีตัวเซรั่มค่ะ
เซรั่ม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวเซเว่นเดย์อะค่ะ
ตัว Seven Day อ่าตัว
เซเว่นเดย์
Seven Day งั้นต้องถามทีละตัวอ่ะงั้นต้องถามว่าตัวเจลล้างหน้าเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงคะสำหรับเรียกว่าสัมผัสใหม่กริกเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะสองครั้งค่ะ
ก็ ใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันสะอาดนะคะหน้ามันสะอาดขึ้นไม่มันแล้วก็รู้สึกว่าหน้าขาวขึ้นนะคะ
อ๋อเรียกว่าหน้าความสะอาดหมดจดเลยนุ่มขึ้นด้วยไหมคะหน้า
อืม
ค่ะนุ่มค่ะ
ซุปเปอร์เซรั่มนะ
เซรั่ม
ค่ะ
คะตัวนี้ใช้ไปแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าเหมือนเอ่อหน้าจะกระชับขึ้นนะคะ
อืมฮึ
รูขุมขนแบบว่าก็จะเหมือนเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อ่า
ม
ค่ะ
ค่ะครีมแก้แพ้ใช้แล้วเป็นยังไงคะทาปุ๊บซึมเลยไหมคะ
ค่ะก็ซึมเลยอะค่ะ
อ่าไม่เหนียวเหนอะหนะใช่ไหมคะ
ก็ ไม่ค่ะ
อ่าหลังจากครีม
ไม่เหนียวเลยอะค่ะ
อ่าหลังจากครีมแก้แพ้แล้วคุณขวัญตบท้ายด้วยตัว
ตัวเซเว่นเดย์อะค่ะ
X อ่าตัว Extra Seven Day Perfect
ครับ
ค่ะ
ตบท้ายด้วยตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกแบบเย็นๆสบายๆดีอะค่ะแบบว่ามันแบบไม่ใช่ว่าใช้เยอะแล้วมันเหมือนจะหนาอะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยมันเบา
ค่ะ อืมอืม อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบ
มีมีคนข้างๆทักบ้างไหมคะคุณขวัญขา
อ๋อก็ทักอะค่ะแฟนก็ทักว่าเออหน้าใส
อืม อื
ขาวอะไรเงี้ยค่ะ
มอันนี้ปลื้มสุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> เอาละค่ะแหมคุณ
ก็บอกว่าเออของเขาดีจริงๆบาโคนี่อะไรเงี้ยค่ะก็คือว่าคนที่กำลังแพ้อยู่นะคะแบบว่าจะเป็นเม็ดเป็นผดอะไรอย่างเงี้ยก็คือลองมาใช้ของบาโคนี่ดูค่ะตัวนี้ของเขาดีจริงๆคือจริงๆแบบครั้งเดียวเห็นผลเลยอะค่ะว่ามันยุบลง
ค่ะ อืม